สวัสดีทุกคนก่อนค่ะน้องตู้สวัสดีก่อนลูก ทุกคนถังสุดท้ายของปีนะคะ เราก็คัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ มาคัดเช้าของอีกวันหนึ่งเนาะนู่นบรรยากาศข้างนอกฝนตกเด้อทุกคนเนาะเปียกมากๆเลยนะคะ ดีที่เราไปเก็บมาเมื่อวานเนาะเนี่ยค่ะถังนี้เราจะเอาไปส่งลูกค้าที่อีกเมืองหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะไปช้อปปิ้งกันค่ะ มาจ้าทุกคนเราแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะเอาอ่าบลูเบอรี่นะคะ ไปส่งลูกค้ากันเนาะไปกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ฝนก็ตกอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงกับอีกสิบห้านาทีค่ะ เรานัดลูกค้าไว้ที่บ่ายสองนะคะ ทุกคน ลูกค้าทั้งสุดท้ายนะคะ ของคนสุดท้ายของปีนี้ค่ะ จมูกตูลีละสวย สวัสดีค่ะทุกคนก็เราก็รอลูกค้ามารับนะคะ ส่งข้อความบอกลูกค้าแล้วเขาบอกว่าอีกสองนาทีเขาจะลงมาค่ะทุกคน
Miksi hänen naru meni tonne mereen?
ทุกคนหลังจากที่เราส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็พากันมาขับรถนะคะ ดูเมืองชมวิวเมืองRaumaที่ประเทศ Finland นะคะ ตอนนี้เราขับรถมาที่ท่าเรือค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าในช่วงฤดูร้อนหรือซัมเมอร์ที่ประเทศ Finland นั้นนะคะ ผู้คนมากมายนะคะจะใช้เวลา enjoy กับ ช่วงซัมเมอร์นะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะทุกคนวันนี้ฝนจะตกเนาะ
Uimaan.
เว้ยโตเป็นสาวแล้วยังให้พ่ออุ้มอยู่เลย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่นู่นนะคะทุกคนประภาคารเนาะ
Pois sieltä ja pian mennään sinne takaisin.
ไปขึ้นข้างบนกันค่ะ ไปตุลี
Mennään.
เน้นนะ
Mennään katsomaan sisään.
โอ้ยตรงนี้ก็สวย กลัว ได้ดีมาเป็นรถ
Ai, tosi hienoa.
นี่ไม่น่ากัตมานะ อันนี้ชั้นแรกนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นต่อไป เนี่ยค่ะ ก็ประภาคารตรงนี้ก็สร้างมาจากไม้นะคะทุกคนทุกอย่างสร้างด้วยไม้ค่ะ <laughs> โอ้ยเส้นแต่ ตรงนี้ก็สวย โอ้ย อีกชั้นหนึ่งปะน้องตูลูกปะ Hmm. Are you scared, Tuli?
No, I'm not scared.
That's good. โอ้ยบันได ก้าวเล็กไปนิดนึงนะคะทุกคนเนาะ ทุกคนเรากำลังอยู่บันได ขั้นสุดท้ายนะคะ ตอนนี้คือเป็นช่องแคบเล็กๆ
Wow.
No äiti kato konttikasasta siellä.
ยา Onko Tuuli pelottaa? กลัวไหมลูก กลัวไหมคะ
Missä me olemme?
อ่าฮะ
Liikeroita merelle. Tuolla laivalla.
โอ้ว้าว นู่น
Valtava!
On.
น้องตูลี่กลัวนะคะ สงสัยจะกลัวความสูงเหมือนคุณแม่เนาะ เดี๋ยวเราจะลงไปกันแล้วค่ะทุกคน
Oli varovasti, siellä voi olla liukas.
ตรงนู้นนะคะที่เราขึ้นไปเมื่อกี้เนาะ ขึ้นอยู่ข้างบนนะคะ เราไม่ทราบว่าความสูงมันเท่าไหร่เนาะ Daddy tiesitkö mikä mm, kuinka korkea pitkä
Ei, eikö se luki vaan kahdeksantoista pilkku kuusi metriä?
kahdeksantoista pisteสิบแปดเหรอ
Äiti, meren koska missä ne neidot ovat, niin ihan varovaisesti.
Joo.
Älä tippu!
เฮ้ยเฮ้ย se on niin lähellä.
Ei.
Ei saa mennä sitten. No niin, merenneito ei ole tänään. No niin. Oho. <laughs> หุ่น ไล่กา
Ei siellä ollut pelottava meri.
อืม
Ei ole pelottavaa.
No ei, äiti, älä katso tonne oveen.
Tuu kato toinen.
Älä, älä vaan katso tonne oveen, mitä siellä on.
Ei se mitään. Oho. เดินมามืดๆคนเดียวนี้ตกใจ
Mitä tuo on?
เซล ที่ประเทศ Finland นะคะ ในขณะที่เราอยู่ในตัวเมืองใหญ่นะคะทุกคน เราก็จะสามารถสัมผัสกับธรรมชาติป่าไม้ที่นี่ได้เหมือนกันค่ะทุกคน เพราะว่าที่นี่นะคะ
Ei
เขาอนุรักษ์แล้วก็รักป่ามากๆค่ะทุกคน
menemme tänne, iskä.
Ei mä tiedä.
คนเราเดินลงมาจากประภาคารสูงๆแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเดินไปที่จอดรถนะคะ แล้วเราจะไปดูเรือกันค่ะทุกคน เดี๋ยวทุกคนไปชมเรือนะคะ ที่ประเทศ Finland ที่จอดไว้
Tämä on.
ริมทะเลสาบด้วยกัน
Ei tuuli, ne on sitten nokkosia, ei saa koskea.
ค่ะ
Älä.
ดับหรือยังอะลูก พอหรือยัง ดอกเดซี่สีขาวนะคะ Tuu tänne sitten.
Se on valmis.
Joo, mennään tuolla istua sitten.
Minä ostan kukkia.
Mm-hmm.
Mä annan. Äiti, minä haluan se on sitten, se on sitten, se on sitten pehmeätä jäätelöä.
Mm-hmm. Pehmeä jäätelö.
Daddy, siellä on myös jonkun kahvila. Onko se nyt kiinni vai mitä?
Ei oikein tiedä. Käydään katsomaan.
Joo.
Mitä siellä on?
Vene. Tuli varo.
Haluatko sinne yöksi?
Aha. เอาบรรยากาศนะที่ท่าจอดเรือให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็มีเรือหลากหลายรูปแบบนะคะ ทั้งใหม่ทั้งเก่าแล้วก็ทั้ง ลักษณะการใช้งานนะที่แตกต่างกันนะคะ ก็เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเรือเรือใบนะคะทุกคนค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะนู่นน้องตูลี่เดินไปแล้วนะคะ ปกติถ้าเป็นฤดูหน้าร้อนที่นี่นะคะ ก็จะคลึกครื้นมากเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีโควิด สิบเก้า เนาะ ตรงนู้นก็จะมีเรือเพิ่งขึ้นเทียบฝั่งค่ะ Daddy saako tuli mennä? Vai ei? ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้าน นั่งทานอาหารนะคะ ร้านกาแฟเนาะเนี่ยค่ะ
Täällä pitää
ยาวไปจนถึงนู่นเลยค่ะทุกคน
lukee, että
Minä vielä tuonne.
Äiti aika hyvä olosia tuoleja.
Joo.
Mutta mitä lapsi menee tuonne uimaan?
No lapset on maksanut uimisesta, niin ne saa mennä sinne sitten.
Mm-hmm. Kiitos.
Mutta saimme mennä uimaan.
Kiitos.
Haluatko sä maistaa iskän korvapuustia?
No.
No lämpimiä vielä.
ถอดหมวกออกลูก ทุกคนตอนนี้เรากำลังนั่งดื่มกาแฟกันอยู่นะคะ ก็มีแค่โต๊ะของเรานะคะ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์เนาะ ส่วนใหญ่แล้วร้านกาแฟมันจะปิดนะคะ พูดเสียงเบานิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดื่มกาแฟแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราวันนี้นะคะ เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้หยุดพักผ่อน แล้วก็ทำงานเอาบลูเบอรี่มาส่งลูกค้านะคะสำหรับวันนี้Timo Roosa ไทยฟินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ